สวัสดีทักทายก่อนนอนอีกเช่นเคยจ้ะทุกคน วันนี้มีเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่นุชต้องไป แพ็คงานต่อแล้วนะคะ ก็รีบมาอาบน้ำแล้วก็ มาทาเซรั่มให้ทุกคนดู ก่อนนะคะ เพราะว่าพี่นุชมีเรื่องที่จะพูดนิดนึง ปกติเนี่ยไฮยาวิตามินซีเซรั่มนะคะ เขาจะ มีสีค่อนข้างที่จะ ใสนะคะ แต่ณตอนนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรอากาศเนี่ยเนื่องจากอากาศเนี่ยมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็อาจจะทำให้ ตัว วิตามินซีที่อยู่ในตัวเซรั่มเนี่ยมีการ เปลี่ยนแปลงของสีเล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีแบบ ออก ขาวอมเหลืองนิดๆนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะของปฏิกิริยาแบบนี้นะคะ เนื่องจากอากาศมันเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่นะคะก็ยังคงความใสสะอาดเหมือนเดิมนะคะ ประสิทธิภาพยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะถ้าใครเจอแบบนี้นะคะเนี่ยเป็นสีแบบใส ใสแบบ อมเหลืองนิดๆนะคะ เป็นเรื่องปกติไม่ต้องตกใจนะ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่พี่นุชจะบอกก็คือว่าตอนนี้นะคะเซรั่ม ขายดีมากๆนะคะ มากแบบมากสุดๆ อาจจะด้วยว่าอากาศมันเย็นเนาะแล้วก็ คนก็ชอบไปเที่ยวที่เย็นๆกันอย่างพวก เขาค้อเขาใหญ่เชียงใหม่อะไรเงี้ยเนาะ ก็ตัวเซรั่มเนี่ย <laughs> ขายดีมากๆนะคะ ขายดีมากๆจน หมดแบบพี่นุชเนี่ยหมดแบบไม่รู้ตัวเลยนะคะ เพราะว่าพี่นุชเนี่ยหยุดไป ตั้งแต่วันที่ 29 นะคะ หยุดไปตั้งแต่วันที่ 29 แล้วก็มาแพ็คงานอีกทีนึงเนี่ย วันที่ 1 นะคะ ก็คือรับออเดอร์อย่างเดียว ก็คือช่วงที่พี่นุชไปเที่ยวเนี่ยพี่นุชก็ยังรับออเดอร์ทุกวันนะคะ มีออเดอร์เข้ามาทุกวันก็รับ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 นะคะ แล้วก็รีบกลับมาแพ็คส่งให้ทันใช่ไหมคะ ทีนี้มันก็เกิดปรากฏการณ์ว่าเซรั่มแบบ หมดคามือเลยนะคะ หมดแบบหมดเกลี้ยงเลยเนี่ย ตัวพี่นุชเองก็เหลือแค่นี้นะคะ <laughs> แต่นะคะ ก็คือวันที่ 4 เนี้ยนะคะ เซรั่มก็จะมาถึงมือพี่นุชแล้วนะคะ ก็จะพร้อมส่งให้ทุกออเดอร์ที่จองไว้นะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่า ใครที่จองไว้นะ ก็จะได้ไปก่อนนะคะ จะได้เซรั่มไปก่อนนะ ขายดีมากๆ แล้วก็ใช้ดีมากๆจริงๆนะคะ เนี่ย Texture เขานะคะ เวลาที่เราทาลงไปเนี่ย เขาจะช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะช่วยให้ผิวเราดูนุ่มชุ่มชื้น ผิวเด้ง ผิวกระชับเหมือน ผิว วัยรุ่นเนาะ จะบอกว่าผิวเด็กก็จะเกินไป ก็คือช่วยชะลอวัยนะคะ เน้นในเรื่องของการช่วยชะลอวัยให้ความชุ่มชื้นนะคะ ส่วนในเรื่องของเนี่ยเห็นรอยดำไหม วันที่พี่นุชกลับมาวันแรกวันที่1นะคะ รอยดำเข้มมากนะคะ ณ วันนี้เห็นไหม จางลงไปแทบมองไม่เห็นแล้วแค่ วันนี้เย็นวันที่2เนาะ เช้าวันที่1ที่พี่นุชอัพคลิปให้ดู พูดง่ายๆว่าก็ ทาเซรั่ม3รอบ3รอบและรอบนี้เป็นรอบที่4ดูดิ จางลงไปจนแทบแบบมองไม่เห็นแล้วอะนะคะ ก็คือรอยประสิทธิภาพในการลดเลือนจุดด่างดำดีมากนะคะไฮยาวิตามินซีเซรั่มตัวนี้นะคะ พี่นุชแนะนำเลยเป็นเซรั่มที่ควรจะมีติดบ้านไว้นะคะ ทาได้ทั้งรอบดวงตา ริมฝีปากนะคะ ทาได้หมดเลยนะคะ หรือ บริเวณแขนขาอะไรที่เป็นดำๆด้านๆนะคะ แนะนำให้โบกตัวนี้ไปนะคะ แล้วเขาก็จะมีการผัดเซลล์ พอผัดเซลล์แล้วเนี่ยผิวเราก็จะกลับมานุ่มชุ่มชื้นนะคะ เหมือนเดิมนะ แม้กระทั่งตอนที่พี่นุชรถล้มจำได้ไหมคะ ที่มีแผลเป็นตรงเนี้ยค่ะ คือแผลไม่ใช่แผลเป็นที่มีแผลตรงเนี้ยพี่นุชกะว่าเดี๋ยวต้องเป็นแผลเป็นแน่เลย ปรากฏว่า เนี่ย คือแบบไม่เป็นแผลเป็นอะไม่เป็นแผลเป็นไม่เป็นรอยเห็นไหมคะ คือประสิทธิภาพดีมากๆ แนะนำเลยนะคะ ให้ใช้อย่างใครที่เป็นสิวแล้วชอบแกะสิวบีบสิวเป็นรอยนะคะ เอาตัวนี้ไปเลย รีบใช้ตัวนี้นะคะ จะช่วยลดการเกิดหลุมสิวนะคะ ช่วยลดการเกิดหลุมสิวฟังให้ดีนะสำหรับบางคนที่ถามว่าพี่นุชรักษาหลุมสิวได้ไหม ตัวนี้ไม่ใช่เซรั่มที่รักษาหลุมสิวของคนที่แบบเป็นหลุมสิวไปแล้วนะ แต่ถ้าคนที่เป็นสิวแล้ว กลัวว่าไอ้สิวอันเนี้ยต่อไปพอสิวหายแล้วมันจะทิ้งหลุมสิวไว้ให้ใช้ตัวนี้เลย ตัวนี้จะช่วยได้ลดการเกิดหลุมสิว ลดการเกิดรอยแผลรอยแผลเป็นนะคะ รอยแผลรอยดำจางไวมาก และ คนที่เป็นฝ้านะคะ ก็จะช่วยลดเลือนในเรื่องของฝ้ากระด้วยนะคะ เด็กนะคะ เด็กอายุ วัยรุ่นนะคะ12 13ใช้ได้นะคะ ตัวนี้ปลอดภัยมีเลขที่จดแจ้งนะคะ มีวันเดือนปีที่ ผลิตนะคะ มีวันหมดอายุชัดเจนตัวนี้ปลอดภัยนะคะ เด็กอายุ 12 13 ใช้ได้นะคะ คนท้องใช้ได้นะคะ ไม่มีอันตรายแน่นอนนะคะ โอเค วันนี้พี่นุชไปแล้วคลิปยาว เดี๋ยวจะยาวเกินไปนะคะ ก็คือวันนี้เน้นๆเลยพี่นุชมาแนะนำในเรื่องของตัวไฮยาวิตามินซีเซรั่มนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้พี่นุชก็จะลงตามด้วยไข่มุกผสมบัวหิมะแล้วก็ครีมขมิ้นไพรเหมือนเดิมนะคะ แต่ วันนี้นะคะเน้นๆอธิบายในเรื่องของไฮยาวิตามินซีเซรั่มนะคะ อยากให้ลองใช้ อยากให้ลองเปิดใจ อยากให้ลองสัมผัสอ้ออีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดก็คือ จากปกติเนี่ยตัวไฮยาวิตามินซีเซรั่มตัวนี้นะคะ ราคาปกติจะอยู่ที่ขวดละ350 บาท ตอนนี้นะคะโปรโมชั่นเหลือเพียงขวดละ150 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็2ขวดนะคะ300จัดส่งให้ฟรีนะคะ กรณีโอน และยังมีโปรนะคะ โปรที่แบบ สำหรับคนที่อยากจะซื้อไปตุนไว้เลยนะคะ ก็คือ5ขวดนะคะ เพียง500 บาทตกขวดละ100เท่านั้น และ10ขวดนะคะ10ขวดเพียง900 บาท ตกขวดละ90เท่านั้นเองนะคะ พูดง่ายๆว่าลดกันจุกๆไปเลย แทบจะไม่ได้กำไรกันเลยทีเดียวนะคะ และยังไม่พอจัดส่งฟรีกรณีโอนให้ด้วย จัดส่งฟรีเนี่ยไม่ใช่ว่าขนส่งเขาส่งให้ฟรีนะ พี่นุชเนี่ยเป็นคนออกค่าส่งให้ในกรณีที่ลูกค้าไว้ใจ โอนตังให้พี่นุชก่อน พี่นุชจะตอบแทนโดยการจัดส่งให้ฟรีกรณีที่ลูกค้าโอนตังเข้ามาก่อนทุกออเดอร์นะคะ โอเควันนี้ไปแล้วหลับฝันดีทุกบ้านอย่าลืมนะคะ จัดไว้อุ่นใจใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ใช้ได้ตลอด พี่นุชสั่งผลิตใหม่ๆ ไม่มีหมดไม่ใช่ไม่มีหมดอายุ คือไม่หมดอายุนะคะ ตัวปกติเนี่ยตัวเซรั่มเนี่ยจะอยู่ได้2 ปีถ้าเราไม่ได้เปิดใช้นะคะ แต่ถ้าเราเปิดแล้วแบบนี้นะคะ พี่นุชแนะนำให้แช่ตู้เย็นไว้นะ หรือถ้าไม่แช่ตู้เย็นนะคะ ก็จะถามว่ามันจะหมดอายุไหมก็จะหมดอายุภายใน3 เดือนถ้าเราเปิดแล้วนะ แต่ส่วนใหญ่ก็ใช้หมดก่อนนั่นแหละเนาะ <laughs> แต่ถ้าใส่ตู้เย็นนะคะ จะได้ประมาณ6 เดือน เก็บไว้ได้6 เดือน แต่ก็แนะนำให้ใช้ให้หมดก่อนอยู่ดีนะคะ ก็คือไหนๆเปิดแล้วก็ใช้ทุกวันนะจ๊ะ โอเค ไปแล้วฝันดีทุกบ้านจ้า สวัสดีค่ะ